สุดยอดไลฟ์โค้ชชื่อดัง ครูสิตา คว้ารางวัล The Best of International CEO of World Class Award 2022 เป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจไฟแรงและไลฟ์โค้ชชื่อดัง ที่ไม่หยุดพัฒนาและเดินหน้าต่อยอดการทำธุรกิจอยู่ตลอดเวลาสำหรับครูสิตา หรือคุณพันสิตา ศักดิ์ศิริธนากุล กับความสำเร็จล่าสุด ด้านการทำธุรกิจโรงงานผลิตสกินแคร์และอาหารเสริม ภายใต้ชื่อบริษัท Health World International จำกัด ที่ช่วยส่งเสริมให้แพลตฟอร์ม TSW Intergrowth เติบโตอย่างมั่นคง และสร้างคนให้สำเร็จไปทั่วโลก การันตีด้วยรางวัลระดับเอเชีย จากสมาคมพัฒนาศิลปาชีพ และสมาพันธ์ความงามประเทศเกาหลีใต้ World Class Award 2022 โดยครูสิตาได้เดินทางเข้ารับรางวัลดังกล่าว ไปเมื่อวันที่ 30 สิงหาที่ผ่านมา ณ ศูนย์ประชุมวายุภักษ์ ศูนย์ราชการ ถนนแจ้งวัฒนะ กรุงเทพมหานคร
ก็รู้สึกถึงความเชื่อมั่นเนาะแล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้เราก้าวไปอีกขั้นหนึ่งกับโรงงานผลิตสกินแคร์อาหารเสริม Made in Korea แล้วก็ Made in Thailand นะคะ ปกติมารับในนามของการสร้างตัวแทน แต่ว่าวันนี้มารับในนามของโรงงานผลิตก็รู้สึก ประทับใจแล้วก็มีความสุขมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือรู้สึกว่าคนของเราก็พร้อมที่จะเติบโตไปมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ จริงๆ โรงงานผลิตเนี่ยเนื่องจากว่าแฟนเป็นโรงงานผลิตอยู่แล้วนะคะ มาก็ปีนี้ปีที่ 6 เข้าปีที่ 7 แล้วนะคะกำลังจะเข้าปีที่ 7 แล้วก็จริงๆ แล้วเราก็ได้ขยายลายผลิตกันเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะการคิดสูตรพิเศษที่สำหรับลูกค้าของเราและที่สำคัญประสบการณ์ของเราอะค่ะคือประสบการณ์การเป็นตัวแทนมาก่อน และก็เป็นเจ้าของแบรนด์มาก่อนดังนั้น เราจะค่อนข้างที่จะช่วยเหลือคนที่มาผลิตแบรนด์กับเราให้เติบโตได้ง่ายมากกว่าปกตินะคะ ดังนั้นรางวัลนี้ก็น่าจะทำให้คนทุกคนทั่วเอเชียนะคะได้เลือกประเทศไทยเป็นฐานทัพในการผลิตแบรนด์มากยิ่งขึ้นค่ะ สกินแคร์อาหารเสริม Made in Korea แล้วก็ Made in Thailand ขึ้นอยู่กับลูกค้าอยากได้ Made in Korea เนี่ยเรามีpartner มากกว่า 30 โรงงานเลยนะคะก็ลูกค้าสั่งผลิตอะไรก็ได้นะคะเกี่ยวกับสกินแคร์อาหารเสริมได้หมดเลยส่วนใหญ่เนี่ยเนื่องจากว่าเรามีpartner ค่อนข้างเยอะเนี่ยกำลังการผลิตนี่ไม่ได้มีส่วนในการจำกัดเลยนะคะเรียกว่าได้เต็มที่นะแต่ผลสุดท้ายเนี่ยเราไม่ได้อยากให้ลูกค้าที่เข้ามาผลิตกับเราเนี่ยเน้นเรื่องรายการผลิตที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าต้องผลิต volume เยอะเท่านั้นถึงจะได้ถูกแต่เราเน้นคุณภาพมากกว่าแล้วทำให้ลูกค้าได้เติบโต เราเน้นสร้างแบรนด์ให้เขาเติบโตจริงๆเนี่ยคือระยะยาวค่ะ เราไม่อยากได้ลูกค้าแค่ครั้งเดียวแล้วลงตุ้มแล้วลูกค้าเจ๊งอย่างเงี้ยแต่เราอยากให้ลูกค้าเติบโตไปร่วมกันกับเรานั่นเองค่ะลูกค้าสามารถซื้อสูตรลิขสิทธิ์ได้เลย สมมติว่าเรามีงานวิจัยออกมาตัวหนึ่งที่ไม่สามารถมีสารสกัดที่อื่นทำได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็มีทีมวิจัยค้นคว้าจาก Made in Korea นะที่ประเทศเกาหลีแล้วก็ประเทศไทยนะคะลูกค้าก็จะได้สูตรลิขสิทธิ์นั้นไปเลยโดยเราเนี่ยมีการเซ็นสัญญานะคะเพื่อไม่ให้ลูกค้าเนี่ย เขาเรียกว่าเกิดความวิตกกังวลเนาะว่าเอ๊ะฉันจะได้สูตรนี้จริง ๆ หรือเปล่าเราเซ็นให้เลยว่าเป็นของคุณคนเดียวอย่างเงี้ยทำให้ลูกค้าเกิดความเชื่อมั่น และที่สำคัญเราอยากจะช่วยให้ลูกค้าทุกคนเติบโต เราไม่ได้อยากได้เงินคุณนะคะ เพียงอย่างเดียวเนาะเงินเป็นส่วนประกอบที่เราควรจะได้อยู่แล้วล่ะแต่ผลสำคัญคือเราอยากให้ลูกค้าเติบโตได้จริงๆ และลูกค้าจะได้ไปช่วยคนได้จริงๆนะกับการสร้างผลิตภัณฑ์ดีๆนั่นเองเริ่มต้นหลักพันก็สามารถที่จะสร้างแบรนด์ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะคะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเนี่ยเลือก packaging แบบไหนจริงๆ15,000เนี่ยก็เรียกว่าได้ packaging ที่เรียกว่าเจ้าของแบรนด์ได้แล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับลูกค้าจริง ๆ ว่าลูกค้าอยากได้ส่วนผสมแบบไหนนะคะว่า ดีมากน้อยขนาดไหนเนาะความเข้มข้นบางคนเนี่ยใส่แค่หยิบมือสารสกัดเดียวกันแต่ใส่แค่ปลายนิ้วเนี่ยมันก็ถูกลง แต่ถ้าใส่แบบโอปริมาณเป็นกิโลอย่างเงี้ยก็ราคาแพงนะขึ้นอยู่กับลูกค้าเป็นคนเลือกส่วนผสมแล้วก็สารสกัดค่ะ เพราะว่าเรามาจากประสบการณ์อยู่แล้ว เราไม่ได้เติบโตจากการที่เรามาอยู่ดีก็มีโรงงานผลิตเลย ปกติเนี่ยเราก็เดินเข้าไปที่โรงงานผลิตแฟนนี่แหละค่ะ แต่ว่าพอเราเริ่มเติบโตมากขึ้นเนี่ยเรารู้เลยว่าคนที่เป็นคำว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยเจ็บมาเยอะแล้วกับคำว่าเจ้าของแบรนด์แล้วก็ผลสุดท้ายตายนะผลสุดท้ายหมดเงินนะเราเลยจะแก้ปัญหาตรงนี้ให้กับเจ้าของแบรนด์ก่อนมีการพูดคุยก่อนการผลิตทุกเจ้านะคะจะไม่ให้ลูกค้าจ่ายเงินก่อนแต่คุยก่อนพี่พร้อมไหมที่จะเติบโตจริงๆนะกับการสร้างธุรกิจของตัวพี่เอง สำหรับใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถถามได้ที่ Line @tswintergrowth ภาษาอังกฤษนะคะ